สวัสดีนักเรียนนะคะ เจอกันอีกแล้วคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมา สรุปนะคะ แล้วก็ทบทวนเรื่องระบบขับถ่ายของเสียทางไต นี่ก็จะพูดถึงการสร้างปัสสาวะนะคะ เราก็จะมี อวัยวะที่ทำหน้าที่ในการ ขับปัสสาวะเนี่ย หรือว่ากรองของเสียที่เป็น ของเหลวอะที่เราเรียกว่าปัสสาวะนะคะ ออกมานะคะ นั่นก็คือไตนั่นเอง ไตคนเรานะคะ ก็จะมีอยู่สองข้างอ่านี่อยู่ระดับเอวนะคะ โดยแต่ละวันเนี่ยก็จะมีเลือดนะคะ เข้ามาที่ไตประมาณวันละหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรนะคะ ซึ่ง เมื่อเข้ามาที่ไตแล้วเนี่ย ไตก็จะทำหน้าที่ในการกรองปัสสาวะหรือว่ากรองของเสียนั่นเองนะคะ กรองส่วนที่เป็นของเสียออกไปนะคะ ประมาณวันละหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่ามีองค์ประกอบของไตส่วนใดนะคะที่ทำหน้าที่ในการกรองปัสสาวะ ส่วนที่ทำหน้าที่ในการกรองปัสสาวะนั้นก็คืออ่าส่วนที่อยู่ในไตนะคะ เราเรียกว่าหน่วยไตนั่นเองนะคะ หน่วยไตอยู่ตรงไหนอ่าหน่วยไตนะคะก็จะอยู่ ระหว่างไตส่วนนอกกับไตส่วนในนะคะอ่ะแล้วไตส่วนนอกส่วนในอยู่ตรงไหน เดี๋ยวทบทวนให้นะคะ อ่ะ ครูซูมนะอ่าตรงนี้นะคะ ส่วนนอกอาจจะเห็นเป็นเนื้อเยื่อตรงนี้นะคะ อ่าตรงนี้อ่า จึ๊บ นี่ตรงนี้ไตส่วนนอก เราเรียกว่าชั้นคอร์เทกซ์นะคะ ตรงนี้ นี่ส่วนนอก บริเวณนี้นะคะ สีเขียวๆอ่าเป็นไตส่วนนอกนะคะอ่ะแล้วส่วนในล่ะคะอ่าส่วนในนี่ก็จะมองเห็นเป็นสามเหลี่ยม ตรงนี้นะคะอ่า ไตส่วนในเขาชื่อว่าเมดัลล่านะคะ ไตส่วนเมดัลล่าอ่า อ่ะเรารู้จักแหละ เรารู้แล้วว่าไตมีองค์ประกอบสองส่วนด้วยกัน คือส่วนนอกกับส่วนใน ส่วนนอกเรียกว่าคอร์เทกซ์ส่วนในเรียกว่าเมดัลล่านะคะอ่ะทีนี้ แล้วส่วนที่เราเรียกว่าหน่วยไตอ่ะนี่ก็อยู่ตรง ตรงบริเวณคาบเกี่ยวระหว่างอ่าคอร์เทกซ์กับเมดัลล่านั่นเองนะคะ ก็อยู่บริเวณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ เราจะไปขยายดูนะคะว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะอ่ะนี่ ขยายนะคะ หน่วยไตนะคะจะมีลักษณะเป็น กระเปาะ ส่วนที่เป็นกระเปาะนี้เราเรียกว่าโบแมนแคปซูลนะคะ ไม่มีในรูปอ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้ ตรงนี้เรียกว่าโบแมนแคปซูลปุ๊บ โบแมนแคปซูล นะ ซึ่งโบแมนแคปซูลเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ เมื่อเลือดนะคะเดินทางเข้ามาที่ไตนะคะ เลือดเดินทางเข้ามาแบบนี้อ่าเดินทางเข้ามาผ่านเส้นเลือดที่ชื่อว่าอ่า renal artery เห็นไหมนี่ ตรงนี้อ่า renal artery อ่าคือเลือดที่มาจากหัวใจ เลือดมาหัวจากหัวใจก็คือเลือดที่มีออกซิเจนสูงนั่นเอง นามสกุลเขาก็จะลงท้ายด้วย artery จำได้ไหมอ่าในระบบหมุนเวียนเลือดเราเรียนมาแล้วนะคะอ่ะ ซึ่งถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ ก็ กลับไปทบทวนที่คลิป ของครู renal artery คือเส้นเลือดที่เข้าสู่ไต ปุ๊บเข้ามาเขาก็จะแบบ แตกแขนงไปตามเส้นเลือดเล็กๆนะคะ เข้าสู่หน่วยไตแต่ละหน่วย ซึ่งหน่วยไตนะคะนี่หน่วยไตของคนเราปุ๊บแต่ละข้างนั้นนะคะ มีประมาณข้างละหนึ่งล้านหน่วย เยอะไหม ประมาณ ข้างละหนึ่งล้านหน่วย โอเค ทีนี้อ่ะเมื่อกี้ครูบอกว่าเส้นเลือดที่เข้ามาสู่ไตจะแตกแขนงไปตามเส้นเลือดฝอย แล้วก็เข้าสู่หน่วยไตแต่ละหน่วยใช่ไหมอ่ะเข้าไปไหนนะคะ ก็เข้าไปที่โบแมนแคปซูลค่ะ ก็จะไปขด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 อยู่นี้นะ และตรงที่เขาขดอยู่เนี่ย เราเรียกที่ขดขดอยู่เนี่ย ว่า glomerulus อ่ะเพราะฉะนั้น glomerulus ก็หมายความว่า เป็น ส่วนที่กรองสาร ออกจากเลือดเข้าสู่หน่วยไต ตรงนี้ glomerulus glomerulus นะคะอ่ะ เมื่อเข้ามาขดๆอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะ
กรองของออกจากเลือดใช่ไหมเสร็จแล้ว เส้นเลือดตรงเนี้ยเส้นเลือดที่เข้าสู่ไตเนี่ยก็จะไม่ได้ไปไหนนะคะก็ยังยังไม่ออกจากหน่วยไตอ่ายังจะลอยอยู่ตรงนี้อ่ะลอยอยู่เพื่ออะไรเดี๋ยวมาดูนะคะอ่าสารที่กรองออกจาก หน่วยไตเนี่ย ก็จะ ผ่าน เดินทางผ่าน ไปตามท่อหน่วยไตนะคะซึ่งท่อหน่วยไตเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ อ่าตรงนี้ปุ๊บนะ ครูจะใช้สีในการแบ่งส่วนนะคะ อ่ะ ตรงนี้อ่าสีชมพูนะคะจะเป็นท่อขดส่วนต้นอ่า ท่อขดส่วนต้นตรงนี้นะสีชมพูอ่าเดี๋ยววงเล็บให้ข้อท่อขดส่วนต้นหรือว่า proximal Convolute tubule proximal tubule ก็ได้นะคะอ่า ตรง proximal tubule นะคะ เขาก็จะมีหน้าที่ของเขาคือ เมื่อกี้ glomerulus กรองของเสีย อ่า ไม่ใช่กรองของเสีย กรองของออกจากเลือด นั่นก็คือกรองทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น กลูโคสก็กรองน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็น พวกโซเดียมเงี้ย แร่ธาตุต่างๆ ยูเรีย จะสังเกตเห็นว่า กลูโคสก็ของดีใช่ไหม แต่ว่ายูเรียเป็นของเสีย แปลว่าตรงที่โกลเมอรูลัสกรองอ่ะ คือกรองออกมาหมด ไม่ว่าจะดีจะเสียเขากรองออกมาหมด ส่วนคนที่ทำหน้าที่ในการคัดว่าอ่ะอันไหนดี อันไหนเสียเนี่ย ก็จะเป็นพวกท่อขดนะคะ ท่อขดเนี่ยจะทำหน้าที่ในการดูดกลับเฉพาะของที่ดีนะคะ ของดีมีอะไรบ้างอ่ะก็จะเป็นกลูโคส เป็นน้ำนะคะ อ่า ก็จะถูกดูดกลับที่ส่วนท่อขดของท่อเรียกอะท่อหน่วยไต เดี๋ยวจะมีสไลด์ต่อไปอ่ะจะมีบอกว่าที่บริเวณต่างๆอ่ะดูดอะไรบ้างนะคะอ่ะ เรารู้แล้วท่อขดส่วนต้นเรียกว่า proximal tubule ต่อไปอ่ะเปลี่ยนสีเป็นสี อะไรดี สีน้ำเงินแล้วกันนะคะ อ่านี่ปึ๊บ ตรงสีน้ำเงินนะคะ จะสังเกตว่าเป็นห่วงห่วง เป็นห่วง แน่ตรงนี้เรียกว่า เอ่อ Henle loop หรือว่าห่วงเฮนเลนั่นเอง มันบังนะคะ เพราะว่าครูทำใน PowerPoint ไม่เป็นไร อันนี้เป็นการทบทวน เพราะว่านักเรียนได้เรียนไปแล้วด้วย บางส่วน ห่วงเฮนเล โอ้ อืม ห่วงเฮนเลนะตรงเนี้ย ซึ่งห่วงเฮนเลเนี่ยก็จะ จะอยู่ตรง บริเวณที่เรียกว่าเมดัลลา เมดัลลาคือไตส่วนในใช่ไหม ส่วนท่อขดกับพวกโกลเมอรูลัสเนี่ย หรือว่าโบแมนแคปซูลเนี่ย ก็จะอยู่ตรง ไตส่วนนอกหรือว่าชั้นคอร์เทกซ์นะคะ พอแบบ พอ ท่อห่วงเฮเลเขามาแบบอยู่ตรงไตชั้นในรวมกันรวมกันเยอะๆ หลายๆ หลายๆหน่วยเนี่ย เขาก็เลยเราก็เลยจะมองเห็นเป็นแบบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราเรียกตรงที่ห่วงเฮนเลมารวมกันเยอะๆของแต่ละหน่วยไตอะเรียกว่า อ่า renal pyramid อ่ะ นี่ตรงนี้ renal pyramid นะคะ ที่ครูวงอะสี ตรงเนี้ยเราเห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยม นี่ โอเค อ่ะ ห่วงเฮนเลผ่านไปแล้วนะคะ อ่ะ เปลี่ยนสี ต่อไปเป็นสีส้ม โอเค ตรงสีส้มนี้นะคะ เรียกว่าท่อขดส่วนปลาย อ่ะ อ่า ท่อขดส่วนปลาย หรือท่อขดส่วนท้าย หรือว่า distal convolute tubule convoluted tubule สำเนียงต้องได้ อ่า ท่อขดส่วนท้าย หลังจากท่อขดส่วนท้ายแล้วเนี่ย ก็คือส่วนที่ดูดของดี เอ่อ ดูดของดีกลับเข้าสู่กระแสเลือด เห็นไหม เราจะเห็นว่าเส้นเลือดที่ออกจากโบแมนแคปซูล เห็นไหม เนี่ย อันเขียวๆเนี่ย อ่า ที่ครูลากให้ดูอ่ะ อันเขียวๆที่ออกจากโบแมนแคปซูลอ่ะ ก็คือเลือดที่กรองเอาสารออกไปแล้วอ่ะ เขายังไม่ออกจากหน่วยไตนะคะ เขาก็ยังจะมาวนเวียนอยู่แถวท่อขด เพื่ออะไร เพื่อรอการดูดกลับของส่วนที่ดี เห็นไหม อ่า เมื่อได้สารที่ยังสามารถนำไปใช้ในร่างกายได้อยู่แล้วอะ เขาถึงออกไปจากไตนะคะ โดยออกไปผ่านเส้นเลือดที่ชื่อว่า renal vein อ่า renal vein ลงท้ายด้วย vein ต้องเป็นเลือดที่มีอะไรสูงอะ อ่า ต้องเป็นเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงนั่นเองนะคะ อ่า นั่นแปลว่าเลือดที่ออกจากไตอะได้ดูดกลับสาร อ่า ที่จำเป็นที่ยังต้องใช้ต่อได้ แล้วก็เป็นเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงด้วย เพราะว่าเขาก็นอกจากเข้ามากรองอะ แล้วก็ยังต้องเข้ามาแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ จากเซลล์ที่หน่วยไต เซลล์ที่ไตนะคะ อ่า โอเค เลือดออกไปแล้วจากไตแล้ว แต่ว่าของเสีย ของเสียยังอยู่ที่ท่อหน่วยไต เมื่อท่อหน่วยไตดูดกลับ อ่า แล้วเหลือเฉพาะของเสีย ทีนี้เหลือเฉพาะของเสีย ของเสียก็จะถูกขับออกไปผ่าน อ่า ท่อ ตรงนี้เรียกว่าท่อรวม อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราจะเห็นว่าเขามีแบบท่อเชื่อมมาจากหน่วยไตแต่ละหน่วย เมื่อหน่วยไตแต่ละหน่วยกรองของดีไป แล้วก็เหลือของเสียไว้ ของเสียก็จะมารวมกันที่ท่อรวม หรือเรียกว่า collecting duct นะ ตรงนี้ ตึ๊บ อ่ะ เมื่อมาปัสสาวะนะคะ มารวมกันที่ท่อรวม แล้วเขาก็จะ อ่า เดินทางผ่านกรวยไต ลงไปตามท่อไต แล้วก็ไปรวมกันที่กระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะคะ อ่า โอเค ถัดไป อ่ะ อันนี้เป็นสรุป
ให้ว่าไตอ่ะสรุปไตก็จะเป็นแบบเนี่ยอวัยวะคล้ายถั่วนะไตอ่ะอ่ะกว้างหก กว้างหกเซนหนาสามเซนอ่ะอันนี้ก็ใครใครจำก็จำนะคะอ่ะมีสองข้างซ้ายขวานะคะ อืมโอเค นี่โครงสร้างของไตอ่ะประกอบด้วยเนื้อเยื่อสองชั้นนะคะชั้นนอกเรียกว่าคอร์เทกซ์นะคะ ขออภัยตรงนี้ครูน่าจะเขียนผิดนะคะคอร์เทกซ์ชั้นในเรียกว่าเมดัลล่านะคะโอเคภายในไตก็จะมีหน่วยไตซึ่งเป็นหน่วยเล็กๆเป็นลักษณะเป็นท่อขดเล็กๆอ่า โอเคเห็นไหมเนี่ยในหนึ่งวันจะมีเลือดผ่านเข้ามาที่ไตอ่ะประมาณวันละหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรแต่ว่าของเสียที่ขับออกมาในรูปของปัสสาวะเนี่ยจะประมาณวันละ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตรนะซึ่งจะไปรวมกันที่กระเพาะปัสสาวะและกระเพาะปัสสาวะของคนเรานั้นมีความจุนะคะประมาณห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ว่าเมื่อมีจุปัสสาวะได้ประมาณครึ่งหนึ่งหรือประมาณสองร้อยห้าสิบเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบ อ่าปวดฉี่นะคะแล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำนะคะ อืม
อ่ะสไลด์นี้จะเป็นการบอกว่าท่อหน่วยไตแต่ละหน่วยเนี่ยดูดกลับอะไรบ้างนะคะ เราดูตรงนี้ อ่ะตรงนี้คือโกลเมอรูลัส อ่า สไลด์นี้เป็นรูปนี้นะคะเขาบอกว่าอ่าตัวที่อ่าเป็นกระป๋ออ่ะเขาชื่อว่า glomerular capsule หรือเราจะเรียกได้อีกแบบหนึ่งก็คือเรียกว่า Bowman capsule ต่อไปท่อขด ส่วนต้นนะคะที่ท่อขดส่วนต้นเนี่ยก็จะดูดกลับเนี่ยเมื่อกี้ครูบอกว่าจะมาบอกในสไลด์นี้ใช่ไหมอ่าดูดกลับอะไรบ้างมาดูหนึ่งดูดกลับกลูโคสกรดอะมิโนวิตามิน ดูดกลับ โซเดียมคลอไรด์หรือว่าแร่ธาตุนั่นเอง อ่าโอเค ที่ห่วงเฮนเลก็ดูดกลับน้ำ อ่าห่วงเฮนเลมีแบบขาขึ้นแล้วก็ขาลงขาลงดูดกลับน้ำขาขึ้นนะคะดูดกลับ โซเดียมคลอไรด์ ปึ๊บ แล้วที่ส่วนท้ายล่ะที่ส่วนท้ายของ อ่าดูดกลับน้ำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะ
ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย